สวัสดีครับ อยู่ที่ร้านเบลล่านะครับ วันนี้มา วันนี้เราจะมาคุยเรื่อง Ohlins โช้ค Ohlins นะที่เอ่อ มีสำหรับตัว Triumph นะครับ จะมาพูดถึงรุ่นต่างๆ แล้วก็สเปคที่ต่างไป แล้วก็ จะดูคร่าวๆว่ามันมีความยาวอะไรเงี้ยเท่าไหร่บ้างเนาะมามาดูกัน ก็ตอนแรกเรามาเริ่มกับตัวที่คนชอบพูดกันว่าตัว sub tank ไอ้พวกกระปุกเอ่อทองทองอย่างเงี้ยนะครับ เป็นกระปุกแยกออกมา เรามาดูตัวแรกก่อน อันนี้คือตัวใส่ Liquid Cool นะ ก็ จะเป็นอันนี้รหัสเป็น ที อาร์ หกหนึ่งสาม นะครับ ใส่ Street Twin ก็คือว่าอันเนี้ย สามารถปรับได้ สี่ จุด มีอะไรบ้าง มี compression นะ ด้านบนนะครับ compression compression คือจังหวะบีบยุบเอ่อยุบตัวนะครับ แล้วก็ปรับ preload เพื่อตั้งค่า A sag นะครับ โอเค ดูจุดต่อไป ปรับ rebound นะ ก็คือปรับจังหวะ เด้งคืนนะครับ จังหวะคืนตัว ส่วนไอ้สีฟ้าๆเนี่ย คือตัวที่เอาไว้ปรับความยาว ความยาวของโช้ค ตัวนี้เนี่ยมันเป็นติดของ Street Twin ซึ่งก็จะเตี้ยกว่าตัวอื่น ถ้าสมมุติเกิดเป็น ที ร้อย ที ร้อยยี่สิบ T Street Scrambler เนี่ย จะใช้เป็นอีกรหัสหนึ่งนะ จะใช้ ที อาร์ หกสองสี่ แต่ว่าราคาเท่ากัน สเปคเหมือนกันหมด แค่ความยาวต่างกัน ส่วนถ้าเป็นพวก Speed Twin Thruxton R เนี่ยครับ ก็จะยาวขึ้นเนาะ แต่ว่าลักษณะการใช้งานเหมือนกัน แล้วก็มาดูอันนี้อันต่อไป สังเกตได้ว่าเหมือนกันหมดเลยเนาะ เหมือนกับตัวนี้หมด แต่นี้คือใส่ Air Cool นะครับ Air Cool เนี่ย ถ้าเป็นกระปุกทองเนี่ย เห็นไหมมันไม่มีหัวตรงนี้ ซึ่งเมื่อกี้ที่บอกไปก็คือว่า compression นะครับ ก็คือถ้าเป็นตัว Air Cool เนี่ย ตัวที่ผลิตมาจะไม่สามารถปรับ compression ได้ แต่ว่าราคาก็จะถูกกว่า เนาะ ส่วน อ่ะ มาดูกระปุกแบบอันถัดไป ก็คือเป็น black line นะครับ ก็คือจะเป็นสีดำหมดเลย ก็ อันเนี้ย ลักษณะการใช้งานเหมือนกัน ปรับจุดเดียวกันหมดเลย ก็คือ compression preload rebound แล้วก็ปรับความสูง ตัวนี้เป็นตัวใส่ air cool นะครับ แต่ว่าของตัวใหม่เนี่ย ก็มีสำหรับ Thruxton R Speed Twin มีตรงรุ่นเหมือนกัน อยากจะ <coughs> ดูอย่างหนึ่งว่าไอ้ตัวหูโช้คไม่เท่ากันนะครับ ตอนที่ซื้อเนี่ย อย่างเช่นถ้า มาสั่งซื้อว่าเอา ที ร้อย Ohlins ชุดหนึ่งเนี่ย ต้องแจ้งนะครับว่าเป็นเป็นตัว ที ร้อย Air Cool หรือ Liquid Cool ไม่งั้นส่งไป อย่างแรกคือความยาวไม่เท่ากัน แล้วก็อย่างที่สองคือหูโช้คขนาดไม่เท่ากันนะ ถ้า Air Cool เนี่ยเอ่อพวก ที ร้อย จะ สามร้อยสี่สิบ นะครับ ที ร้อย New Church แต่ว่าถ้าเป็นพวก Thruxton เก้ ร้อย หรือว่า Scrambler เนี่ย จะประมาณ สามร้อยหกสิบ สามร้อยเจ็ดสิบ แล้วแต่ตัวนะครับ ถ้าเป็นตัวนอกก็จะเป็น สามร้อยเจ็ดสิบ โอเค อันต่อไปเป็นกระปุกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าที่เห็นเนี่ย เห็นไหมมันมี อันนี้เรียกว่า H type คือ H ที่แปลว่า hose นะ แปลว่าสาย มันเอากระปุกแยกออกมาเป็นสายเพื่อติดตั้งด้านนอก เหตุผลที่ทำอย่างนี้เพราะว่ารถแต่ละรุ่นเนี่ย พื้นที่ที่เหลืออยู่ด้านในอาจจะไม่พอในการไว้กระปุกนะครับ อันนี้เป็นสำหรับใส่ Trident Trident เนี่ยก็จะมีแบบที่มีกระปุกและเป็นแบบไม่มีกระปุก อ่ะ เรามาพูดเรื่องแบบไม่มีกระปุกต่อ อันนี้นะครับ ก็คือพอไม่มีกระปุกใช่ไหมครับ ก็คือจะปรับ compression ไม่ได้ ซึ่งหมายความว่าก๊าซและน้ำมันเนี่ยมันอยู่ในกระบอกรวมกันเลยนะครับ อันนี้รหัสที่เอามาเป็น ที อาร์ หกสองสาม ซึ่งเป็นตัวของ Street Twin นะครับ เอ่อ ถ้าเป็นของ ที หนึ่งร้อยยี่สิบ ที หนึ่งร้อย Scram เนี่ยจะเป็น ที อาร์ หกสองสาม นะครับ ส่วนบางคนบอกโอ๊ยไม่ชอบชอบสีดำๆใช่ไหมเหมือนรถคลาสสิกอยากได้ดำๆก็มีครับ ทางโรงงาน Ohlins ก็ <coughs> มีผลิต สองตัว มีความยาวของ Street Twin แล้วก็ความยาวของ ที ร้อย ที หนึ่งร้อยยี่สิบ Scram นะ ซึ่งอันเนี้ยก็คือ ที หนึ่งร้อยยี่สิบ แหละ เป็น ที อาร์ หกสี่สี่ นะครับ ราคาที่จำได้ตอนนี้อยู่ประมาณ สามหมื่น แต่ว่าก็เช็คราคาก่อนสั่งนะครับ เพราะว่าทางโรงงานก็มีการปรับราคากันอยู่เรื่อยๆตามค่าเงิน อ่ะ อันสุดท้ายเห็นสั้นๆอย่างนี้น่าจะพอเดาออกใช่ไหมครับว่าใส่ Triumph รุ่นไหน ก็ใส่ตัว Triumph Bobber นะครับ คือเคยทำคลิปอันนึงไปมั้งที่เทียบกับเอ่อ Speed Master ว่ามันต่างกันยังไงนะครับ ก็ลองไปดูกันได้ แต่หลักๆก็คือว่าเอ่อไอตัวขดของสปริงอ่ะของ Speed Master นอกจากรถมันหนักกว่า แล้วก็มีคนซ้อนด้วยที่สำคัญ มันก็รับน้ำหนักมากกว่าใช่ไหมครับ เอ่อก็เลยจะขดใหญ่กว่าเนาะ ตัวนี้จะปรับได้ preload กับ rebound สองอย่าง สังเกตว่าไม่มีปรับความสูงนะครับ ของ Ohlins ไม่ได้มีปรับความสูงสำหรับ Bobber ส่วนมีลูกค้าที่ซื้อไปเรารู้สึกว่าถึงแม้ปรับ preload ลงมาสุดแล้วก็ยังยังรับน้ำหนักไม่พอ อันนี้เราก็เจอเหมือนกัน ก็คือว่าทางโรงงานก็มีผลิตสปริงนะครับ ต้องสั่งต้องสั่งเพิ่ม ผลิตสปริงมาเพื่อให้เป็นค่าเคที่สูงขึ้นแหละ เพื่อรับน้ำหนักได้เยอะขึ้น ก็ถ้ามันมีปัญหางั้นก็ติดต่อมาได้ครับ เราสามารถเบิกอะไหล่ให้ได้ ครับผม